ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ โซลเมท ของคุณนะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องของ โซลเมท เนี่ย แม่หมออยากจะขอแบบเท้าความในเรื่องของคำว่า โซลเมท ก่อนนะ เผื่อใครบางคนที่แบบไม่เคยดูในเรื่องของคลิป โซลเมท หรือว่าอยากจะรู้ในเรื่องราวของ โซลเมท นะคะ ก็สามารถฟังเพลินๆไปก่อนได้นะคะ แล้วค่อยคลิกไปดูคำตอบไพ่นะ สำหรับในเรื่องของ โซลเมท เนี่ย เราจะเล่ากันในเรื่องของเนื้อคู่นะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ โซลเมท ไม่ได้แปลแค่ คนรักหรือว่าคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันในบั้นปลายชีวิตนะคะ แต่หมายถึงคนที่มีการทำบุญหรือว่าการใช้ชีวิตร่วมกันในหลายๆภพหลายๆชาติ เวลาที่เจอกันนะคะ คือเขาจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยให้เราได้มีการเติบโตในด้านของจิตวิญญาณ หรือแม้กระทั่งการเข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องต่างๆ อาจจะไม่ใช่คนรักเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเป็นในเรื่องของคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา อย่างเป็นเพื่อนสนิท เป็นคนที่หวังดีกับเรา เป็นเพื่อนตาย เป็นคนที่ช่วยดูแลเราตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งคนที่แปลกหน้าที่มาเจอกัน แล้วก็มาช่วยกันในยามคับขันนะคะ รวมทั้งอาจจะเป็นเจ้านายลูกน้อง หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่เคยทำบุญร่วมกันมานะคะ เคยใช้ชีวิตร่วมกันมาและเขาก็จะเข้ามาส่งเสริมเราให้อยู่ในจุดที่เรียกว่ามีความสุขหรือว่ามีการตระหนักรู้ภายในหรือการเติบโตทางจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้น รวมทั้งอาจจะมาช่วยเหลือเราในยามคับขันหรือในยามวิกฤตก็ได้นะคะ แล้วก็โซลเมทแต่ละคนนะคะ ก็จะมีบุญสัมพันธ์กัน ในระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งมันก็แตกต่างกันออกไปตามบุญกรรมที่เราได้ทำร่วมกันมานะคะ บางคนก็อาจจะเข้ามาในช่วงหนึ่งของชีวิต แล้วก็ใช้บุญร่วมกันไป คอยสนับสนุนเกื้อหนุนกันไป แต่ว่าอยู่ได้ไม่นานก็คือไม่ได้มีการทำบุญปฏิสัมพันธ์ร่วมกันต่อในภพชาตินี้ค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่ามาเจอกันเพื่ออยู่ด้วยกันเพื่อส่งเสริมกันแค่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง อาจจะ 5 ปี 10 ปี หรือว่าระยะหนึ่งของชีวิตนะคะ แล้วก็จากกันไปตามบุญที่สะสมร่วมกันมา หรือว่าบางคนก็อาจจะมีการทำบุญต่อยอดด้วยกันนะคะ จนได้อยู่กันไปจนแก่เฒ่าก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นใครที่แบบ เกิดร่วมภพร่วมชาติกันมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาหลายภพหลายชาตินะคะ ก็จะสามารถที่จะมีพลังงานในการดึงดูดกันอย่างเข้มข้น แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับรู้ใจกันมานาน เป็นคนที่มองสบตาเฉยๆเนี่ย ก็รู้สึกถึงความสัมพันธ์บางอย่างนะคะ ที่อาจจะเหมือนกับเป็นคนที่เราคุ้นเคย เป็นคนที่เรารู้จักกันมานาน แต่เราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยด้วยซ้ำนะ แล้วเวลาที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจกันได้ง่าย สามารถที่จะรู้ในเรื่องของจิตใจหรือว่าการกระทำของอีกฝ่ายได้อย่างรวดเร็วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับทำบุญร่วมกันมาหลายภพหลายชาติ เคยเป็นคู่ครองกันมาหลายภพหลายชาตินะคะ เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาจนแบบเหมือนกลับมาเจอกันชาตินี้ด้วยความตั้งปณิธานหรือว่าสัญญากันเอาไว้ว่าจะกลับมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซลเมทที่มีพลังงานเข้มข้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะอยู่ด้วยกันไปจนถึงบั้นปลายชีวิต แล้วก็มีโซลเมทอีกอันนึงก็คือการเป็นโซลเมทแบบ twin flame นะคะ เป็นเปลวไฟที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันค่ะ เขาบอกว่ามนุษย์เรานะคะอาจจะมีการรับภารกิจจากสวรรค์หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เราจะเข้ามาทำให้โลกใบนี้ค่ะมีอะไรที่มันดีขึ้นสักอย่างหนึ่งนะ เพราะงั้นเขาก็เลยต้องแบ่งดวงวิญญาณออกเป็น2ดวงเพื่อให้ภารกิจนี้มันสามารถที่จะมีคนช่วยเหลือกันได้นะคะ การที่เป็นดวงวิญญาณดวงเดียวนั้นอาจจะไม่เพียงพอนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่า twin flame หรือว่า ในภาษาไทยก็คือเปลวไฟคู่นะคะ แล้วก็ถ้า พูดถึง twin flame กับ soulmate เนี่ย soulmate ที่มีพลังงานเข้มข้นเนี่ยจะมีอารมณ์ประมาณว่าไม่ได้เป็นดวงจิตดวงเดียวกัน แต่ว่าเขาเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเพื่อเรียกได้ว่าทำอะไรที่ดีต่อกันกับเรา ช่วยให้เราได้เรียนรู้การเติบโต ช่วยให้เราได้มีในเรื่องของการเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น แต่ว่า twin flame จะเป็นพลังงานที่เข้มข้นกว่านั้นนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเองเลย เรียกได้ว่าเหมือนกับเรายืนอยู่หน้ากระจกแล้วเห็นตัวตนของเราเองอะค่ะแล้วมันก็เรื่องของความสัมพันธ์ twin flame เราอาจจะไม่เล่าในคลิปนี้เนาะ เพราะว่ามันก็อาจจะยาวเกินไป แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อคลิปหน้า แต่สำหรับตรงนี้ก็คือ soulmate ในรูปแบบของพลังงานเข้มข้นนะคะ ซึ่งเรากำลังจะมาดูในเรื่องของ soulmate กันนะคะว่า pick a card กองแต่ละกองตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยเขาจะพูดเรื่องราวของ soulmate ที่เข้ามาหาคุณในช่วงเร็วๆนี้นั้นเป็นคนแบบไหน ในกรณีนี้คือ soulmate ที่จะได้ใช้ชีวิตคู่กันนะคะสำหรับแต่ละกองไพ่นะคะ ให้ลองทำสมาธิแล้วก็เลือกกองไพ่ดูนะคะ ว่ากองไหนเป็นกองที่ดึงดูดเราในเรื่องของพลังงาน soulmate ที่สุดนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาตัวไหนที่เขาจะบอกคำพูดหรือว่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ soulmate คนนี้ให้เรานั้นได้รับรู้ว่าคนที่จะเข้ามานั้น เขาเป็น soulmate ที่จะมาสนับสนุนให้ชีวิตเราดีขึ้น ให้เรามีความสุขอยู่ร่วมกัน เขามาหรือยังและเราจะเจอกันในรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูคำตอบไพ่กันดูนะคะ และที่สำคัญอย่าอินมากจนเกินไปนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามมันเป็นการดูดวงโดยรวม พลังงานกลุ่มมันไม่ได้ชัวร์ 100% อยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเราหรือว่ามีอะไรที่ guideline เราในการค้นหา soulmate ของเราให้เจอในเร็ววันนะคะ ถ้าใครที่เลือกกองไพ่ได้แล้วนะคะ ก็คลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็ใครที่ชอบในเรื่องของการเล่าเรื่องโซลเมทการเล่าเรื่อง twin flame ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ ว่าอยากจะให้แม่หมอเอาเรื่องราวของอะไรมาเล่าบ้างนะคะ ในคลิปแต่ละคลิปค่ะ เราก็อาจจะทำ EP พิเศษเนาะถ้าเกิดมีเวลาในช่วงที่จะเล่าเรื่องราวเหล่านี้ เพราะว่าส่วนตัวก็ค่อนข้างจะรู้สึกสนุกกับการที่ได้เรียนรู้อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ชอบเรื่องพวกนี้อยู่พอสมควรค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันหน่อยดีกว่าเนาะว่าแต่ละกองไพ่เขาจะบอกอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 1 ในหัวข้อ โซลเมท ของคุณนะคะ เราจะมาดูกันว่า โซลเมท ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณหลังจากนี้นั้น เขามีพลังงานในรูปแบบไหนนะคะ อุปนิสัยใจคอหรือว่าเรื่องราวของคุณกับเขา แล้วก็เขากับคุณนั้นเข้ามาเจอกันแล้วหรือยังนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ โซลเมท ของคุณเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานข้าราชการนะคะ เป็นทหารตำรวจ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูภายนอกเป็นคนดุดันเข้มแข็ง เป็นคนที่มีความจริงจังนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่รูปร่างสูงโปร่งสักหน่อยนะคะ อาจจะ เรียกได้ว่ากำยำล่ำสันอะไรประมาณนี้ ดูแบบมีซิกแพค มีกล้ามเนื้อ มีกล้ามอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่เคร่งขรึมนะคะ อาจจะเรียกได้ว่าหน้าแบบโค้งหน้าแบบฝรั่งฝรั่งหน่อย หรือบางคนก็อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ เพราะว่ามีพลังงานไพ่ของเชื้อชาติศาสนาที่แตกต่างกันขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นคนต่างศาสนาหรือว่าต่างชาติกับคุณนะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ อาจจะเป็นคนที่ดูแล้วเหมือนกับมีตัวเลือกเยอะนะในชีวิตค่อนข้างจะมีคนเข้าหา แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ดื้อรั้นพอสมควร เขาอาจจะเคยมีคู่ครองหรือว่าเคยใช้ชีวิตร่วมกับใครมาแล้วก็จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ และเขาก็ค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ จะเรียกได้ว่ายังเจ็บกับความรักครั้งเก่า หรือว่ายังไม่พร้อมจะจริงจังชัดเจนกับใคร เรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่เขานั้นอยากจะใช้ชีวิตของตัวเอง หรือว่ายังไม่อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ความรักที่ชัดเจนกับใครนะคะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ แต่ว่าพลังงานไพ่มันบอกว่าคุณกับเขาได้เจอกันแล้วนะ และที่สำคัญอาจจะมีการพูดคุยการทำความรู้จักกันแต่เนิ่นๆ และไอ้ด้วยความที่เขาไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับใครในช่วงนี้ค่ะ มันก็เลยส่งผลให้คุณกับเขานั้นต้องผละกันแยกจากกันออกไปนะคะ หรือไม่บางทีก็อาจจะเป็นแค่การเจอกันการพบกันในช่วงระยะแรกเพื่อให้เกิดเหมือนกับการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกกับคนคนนั้นเป็นพิเศษ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่คุณเคยเจอเคยคุยอะค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สานสัมพันธ์กันให้ชัดเจนในรูปแบบของคนรักหรือการจีบกันมากมาย แต่คุณก็ยังคงนึกถึงคิดถึงเขานะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้เอะใจ ทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรนะ ทำไมถึงลืมคนคนนี้ไม่ได้สักที และคุณก็ยังรอคอยการที่จะได้เจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือบางคนนั้นก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเขากับคุณนะแตกต่างกันมากในเรื่องของเชื้อชาติ เรื่องของศาสนา เรื่องของความคิดนะคะ ความคิดอ่านอะไรพวกนี้ค่ะ ในเรื่องของความเชื่อมันก็เลยทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าการที่จะอยู่กับเขาได้นะมันมีอุปสรรคปัญหาเยอะซะเหลือเกินนะ พอเจอกันแล้วค่ะ ต่างคนก็ต่างมอง ต่างคนก็ต่างดู แต่ต่างคนก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาคุยกันให้ชัดเจนนะ ตัวของเขานั้นก็ยังมีความรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีใคร ยังรู้สึกว่า เข็ดกับความสัมพันธ์ความรักครั้งเก่าๆอยู่เลยอะค่ะ ส่วนตัวคุณเองนั้นก็รู้สึกได้ถึงความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา และคุณเองก็ยังรู้สึกว่าคุณนั้นยังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ หรือบางทีคุณก็ยังรอค่ะ ยังรอให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาก่อน รอให้เขานั้นกลับมาพูดมาคุย ทั้งที่คิดถึงกันนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันออกไปให้ชัดเจนได้ พลังงานมันเหมือนมีเรื่องราวที่บล็อกกันเอาไว้อยู่นะ เพราะงั้นอะไรก็ตามที่คุณยึดติดกันไว้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ หรือแม้แต่การที่คุณนั้นยังยึดติดว่าคุณเองอาจจะไม่คู่ควร หรืออาจจะไม่ดีสำหรับคนคนนี้ หรือแม้กระทั่งปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่กีดกันคุณเอาไว้อะค่ะ การปล่อยวางเรื่องราวเหล่านี้ลงมันอาจจะทำให้คุณกับเขานั้นเข้าหากันได้มากขึ้นนะคะ และบางทีการพูดคุยเล็กๆน้อยๆเพื่อทำความรู้จักเพื่อเรียนรู้กันในช่วงที่เจอกันนะคะ มันอาจจะทำให้คุณกับเขานั้นค่อยๆได้เรียนรู้เหตุผลที่มันบล็อกคุณกับเขาเอาไว้อะค่ะ ว่าจะจัดการกับมันยังไง หรือคุณกับเขานั้นเข้ากันได้แค่ไหน แล้วมันใช่ช่วงเวลาที่จะไปต่อด้วยกันได้ไหม เพราะบางทีการเจอโซลเมทก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บแล้วก็ได้เป็นแฟนกันเลย บางครั้งก็เจอกันในช่วงเวลาที่มันไม่ใช่ เจอกันในช่วงเวลาที่เขาหรือคุณนั้นมีแฟน หรือว่าอาจจะเป็นทั้งคู่นะคะ และก็เหมือนกับส่งมาเพื่อให้เห็นเรื่องของพลังงาน เรื่องของการสื่อสารกันก่อนว่าคุณกับเขานั้นเกิดมาเพื่อคู่กันนะ แล้วเมื่อถึงเวลาที่มันสมควรนะคะ คุณกับเขาค่อยจะมีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่คุณกับเขานั้นโสดแล้วก็สามารถที่จะเปิดใจให้กันและกันได้นะคะ เพราะงั้นคนกองนี้นะคะ เหมือนคุณน่าจะได้เจอหรือว่าได้พบกับโซลเมทของคุณบ้างแล้วนะ แต่พลังงานมันอาจจะไม่ได้ตื่น 100% เหมือนมันยังมีอะไรที่มันยังคงต้องแก้ไข ยังคงต้องรอคอยเวลาอยู่พอสมควรนะคะ เพราะงั้นใครที่ได้พบเจอหรือว่าได้รู้สึกถึงใครมากๆในช่วงนี้ค่ะ บางครั้งการทำบุญหรือว่าการอธิษฐานจิตให้ชัดเจนนะคะ ว่าตอนนี้คุณพร้อมแล้วสำหรับการเจอการยูเนียนกันระหว่างคุณกับโซลเมท แล้วก็ส่งจิตออกไปให้จักรวาลเขาดึงดูดความ ความสัมพันธ์เข้ามานะคะ ก็อาจจะต้องเปิดใจจากตัวคุณก่อนเนาะ ถ้าหากคุณรู้สึกได้ถึงเขาแล้วจริงๆ หรือใครบางคนที่ยังไม่ได้รู้สึกถึงขนาดนั้นนะคะ ก็อาจจะ ขอจากจักรวาลได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้คุณนั้นได้พบเจอกับคนที่เป็นโซลเมทของคุณในเร็ววัน และคุณพร้อมที่จะเปิดใจให้กับเขา ขอให้เขาและคุณได้เป็นคนที่ดีต่อกัน ได้เป็นกัลยาณมิตรที่ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันในภพชาตินี้ค่ะ แล้วก็ยังไงก็ตามมันเป็นการดูดวงโดยรวมหวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะคะ ยังไงก็ตามกองนี้ค่ะโซลเมทของคุณมีโอกาสที่จะวนเข้ามาในชีวิตของคุณรอบหนึ่งแล้วนะคะ ยังไงก็ลองมองดูให้ดีนะคะว่าคนรอบข้างหรือว่าคนที่คุณรู้สึกเอะใจนั้นเขาใช่คนที่จะมาเป็นโซลเมทของคุณจริงๆหรือเปล่า และก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ แล้วก็เราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วก็คอมเมนต์กำลังใจทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่2นะคะ ในหัวข้อ โซลเมท ของคุณ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราว โซลเมท ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเข้ามาแล้วก็ได้นะ เราจะมาดูกันว่าเขาเป็นคนที่มีอุปนิสัยใจคอแบบไหน และเขาเข้ามาหรือยัง หากเราพบกันแล้วจะเรื่องราวเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับในเรื่องของอุปนิสัยใจคอของ โซลเมท คนที่เลือกกองนี้นะคะ เรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่ใช้เงินเป็นนะคะ อาจจะเป็นนักลงทุนหรือว่าเป็นคนที่รู้จักวิธีการหาเงินค่อนข้างจะดี เรียกได้ว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกการจับเสือมือเปล่า การทำอสังหาริมทรัพย์ การขายที่ดินเป็นนายหน้า หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นสายโรแมนติกมากๆเลยนะคะ ถ้าหากเขาได้ชอบใครแล้วล่ะก็นะ เรียกได้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแลนะคะ และรู้จักวิธีการเอาใจคนคนนั้นอยู่เสมอ แล้วก็ไม่ปล่อยให้เขาเหงาเลยอะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์ แล้วก็ช่างเอาอกเอาใจ รู้จักการทำงานทำมาหากินนะคะ เป็นคนขยัน แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการเงินการลงทุน อาจจะเรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์ด้านการลงทุน ด้านการหาเงินนะคะ ค่อนข้างจะชอบในเรื่องของการทำธุรกิจการหาเงิน ไม่ใช่คนที่จะอยู่เฉยๆอะค่ะ แล้วก็เก่งในเรื่องของการทำงาน การเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ หยิบจับนู่นนี่นั่นเป็นเงินอยู่ตลอดเวลานะคะ และเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบอาจจะดูแบบเป็น ถ้าเป็นผู้ชายอะค่ะ ก็จะดูสะอาดสะอ้าน ดูเป็นผู้ดี ดูเป็นลูกคุณหนู ดูแล้วแบบน่าเข้าหาอะไรประมาณเนี้ย ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ดูแล้ว เรียกว่านุ่มนวลน่ารักอ่อนหวานกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่ได้โซลเมทกองนี้ช่างน่าอิจฉาอะไรอย่างนี้นะ ส่วนเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ จากพลังงานไพ่อะค่ะกองนี้น่าจะเคยเจอกันแล้วนะสำหรับคุณกับโซลเมทของคุณเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าอาจจะเคยคบกันหรือว่าเคยกิ๊กกันเป็นเรื่องเป็นราวเคยคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะค่ะแล้วก็อาจจะมีการไปทำความรู้จักกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงของคุณหรือเขานะคะในบางคนนะแล้วบางครั้งมันก็เหมือนกับมีเรื่องของความไม่ไว้ใจความไม่เชื่อใจการที่รู้สึกระแวงใจต่อคนรักการไม่เชื่อใจคนรักแล้วก็ บางทีพลังงานดึงดูดของคุณกับเขาในช่วงนั้นนะมันอาจจะไม่ได้มากพอนะคะเหมือนใครบางคนแอบชอบอีกฝ่ายมากกว่าส่วนอีกฝ่ายก็ยังแบบเฉยๆยังไม่ค่อยได้อินสักเท่าไหร่หรือว่ายังไม่ค่อยได้รู้ตัวในเรื่องของพลังงานสักเท่าไหร่อะค่ะมันก็เลยทำให้คุณกับเขาอาจจะจบกันไปแล้วก่อนหน้านี้หรือไม่ก็ ยังอยู่แค่ในสถานะความสัมพันธ์ที่แบบเริ่มจีบเริ่มคุยแล้วก็รู้สึกดีต่อกันแต่ว่ายังไม่ได้เปิดใจกัน 100% เพราะว่ารู้สึกไม่มั่นใจไม่เชื่อใจไม่ไว้วางใจกันและกันนะคะ แต่ยังไงก็ตามมันก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ในฐานะแฟนที่ชัดเจนนะคะขอแค่คุณจะต้องปลดพลังงานความกังวลใจความไม่เชื่อใจในเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งการที่คุณนั้นยังไม่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะคนบางคนอาจจะยังรู้สึกลังเลใจในการเข้าหาคนที่คุณรู้สึกดึงดูดนะคะยังรู้สึกไม่มั่นใจที่จะคบหรือว่าที่จะเปิดเผยความรู้สึกนะคะบางทีคุณอาจจะต้องอยู่ในช่วงเวลาของการปลดล็อกตัวเองก่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้อาจจะต้องไปทำความเข้าใจเรื่องของความรู้สึกของตัวเองรวมทั้ง อาจจะต้องไปปลดล็อกบางอย่างเกี่ยวกับความไว้เนื้อเชื่อใจคนรักอะไรประมาณนี้นะคะถ้าหากคุณมีปมฝังใจในเรื่องของรักเก่าๆรักเดิมๆหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะขอให้คุณลองให้อภัยในเรื่องของเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดนะคะให้อภัยกับเรื่องราวเหล่านี้ในเรื่องของความรักแล้วก็เรียนรู้ที่จะให้ความรักกับคนรอบๆตัวเพื่อให้พลังงานความรักเนี่ยมันดึงดูดในเรื่องของโซลเมทได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองเปิดพลังงานเรื่องของความรักของคุณให้ชัดเจนก่อนนะคะแล้วค่อยดึงดูดในเรื่องของพลังงานโซลเมทในภายหลังถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจอาจจะต้องเรียนรู้ว่ามีอะไรที่มันฝังอยู่ข้างในใจลึกๆเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของคุณกันแน่หรือว่าบางคนนะคะอาจจะต้องเรียกได้ว่าลองไปทำเรื่องของบททดสอบจิตวิทยาหรืออะไรพวกนี้ค่ะว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจแล้วจริงๆหรือเปล่ามันมีอะไรที่บล็อกคุณไว้จากความรู้สึกที่จะเป็นที่รักของใครบางคนความรู้สึกที่จะเชื่อใจใครบางคนและเมื่อคุณปลดล็อกพลังงานตรงนี้ได้ค่ะคุณจะดึงดูดโซลเมทเข้ามาได้เร็วมากๆเลยแล้วก็จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้ลงเอยกับเขาด้วยนะคะยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้นะคะและที่สำคัญอย่าลืมนะว่านี่เป็นการดูดวงโดยรวมหวังว่าจะไม่อินมากเกินไปบางทีมันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณนั้นจะได้รับการ guideline จากการฟังคลิปนี้ก็ได้นะคะและก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังและก็สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อ โซลเมท ของคุณนะคะ เราจะมาเช็คอุปนิสัยใจคอโซลเมทที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ รวมทั้งเรื่องราวของคุณกับเขานั้นตอนนี้เจอกันแล้วหรือยังนะคะสำหรับอุปนิสัยใจคอโซลเมทของคุณนั้น คนที่เลือกกองนี้เรียกได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเถตรงนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับกฎหมายหรืออะไรที่มันต้องใช้ความยุติธรรมค่อนข้างจะเยอะนะคะ เขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเหตุและก็ผล อาจจะเป็นคนที่ใช้อะไรในเรื่องของบรรทัดฐานการใช้ชีวิตนะคะ เป็นเหตุเป็นผล เป็นอะไรเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ไม่ค่อยรัดกรอบสังคมสักเท่าไหร่ เชื่อในเรื่องของจริยธรรม ปรัชญาศาสนาอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะค่อนข้างเก็บตัวเงียบๆ ไม่ค่อยเข้าสังคม ไม่ค่อยสนใจ ในเรื่องของเทรนด์โลกสักเท่าไหร่นะคะ เรียกว่าขยันทำงานด้วยนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นกับการสร้างเนื้อสร้างตัว มีเงินมีทอง อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะนะคะ เพราะว่าขึ้นกงล้อแห่งโชคชะตา เรียกได้ว่าอาจจะมีมรดกมีทรัพย์สิน หรือว่าเป็นคนที่มีอันจะกินอยู่แล้วในระดับหนึ่ง และเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะ เรียกได้ว่าไม่ว่าฐานะที่บ้านนั้นจะดีอยู่แล้วหรือไม่ก็ตาม แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ขยันทำงาน ขยันที่จะแสวงหาสิ่งที่ดีในชีวิตนะคะ ถ้าอยู่กับเขาแล้วรับรองได้เลยว่าไม่อับจนไม่มีปัญหาในชีวิตนะคะ เพราะว่าเขาจะขยันแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตนั้นไปสู่จุดที่ดีกว่าให้ได้นะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่น มีความชัดเจน แล้วก็เก็บตัว เก็บเนื้อเก็บตัว อาจจะเรียกได้ว่าไม่ค่อยจะสังคมหรือสมาคมสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักนะคะ ใช้อะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลค่อนข้างจะเยอะ ส่วนในเรื่องของพลังงานไพ่ว่าคุณกับเขานั้นได้เจอกันแล้วหรือยัง และมีเรื่องราวเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับ Oracle นะคะ ก็มีไพ่ Wedding ขึ้นนะคะ บางทีคนที่เลือกกองนี้อาจจะแต่งงานกัน มีครอบครัวเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วก็ได้นะ แล้วก็ในเรื่องราวของคุณนะคะ เรียกได้ว่ามันเป็นความรักที่เริ่มต้นด้วย passion นะคะ ด้วยไฟแห่งการปรารถนา ด้วยความรู้สึกที่ร้อนแรงที่ดึงดูดระหว่างคุณและเขา เข้ามาพบเจอกัน เข้ามาผูกพันกัน แล้วก็มีเรื่องราวที่คุณกับเขานั้นได้ใช้ชีวิตร่วมกันมา หรือแม้กระทั่งช่วงเวลาที่จีบกันในช่วงแรกๆ มันก็ช่างหวานชื่นอะไรเช่นนั้นนะคะ แต่โดยรวมแล้วนะคะ มันก็มีไพ่ขึ้นมาเตือนว่า เรื่องราวบางอย่างที่ยังคงไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้ชัดเจน อาจจะเป็นคุณหรือเขาที่หลีกเลี่ยงการพูดจากันตรงๆในเรื่องของปัญหาในชีวิตนะคะ อาจจะไม่ได้พูดกันในเรื่องของที่คุณหรือเขานั้นรู้สึกไม่สบายใจหรือว่าเรื่องราวต่างๆในความรัก ความไม่เข้าใจหรือการที่ไม่ได้คุยให้ชัดเจนนะคะ การที่เหมือนกับอีกฝ่ายนั้นทำอะไรลับหลังคุณหรือว่าคุณนั้นระแวงใจไม่ไว้ใจกันนะคะ ไพ่ขึ้นบอกว่าให้คุณนั้นทำความเข้าใจในเรื่องของการให้อภัย คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเรื่องราวความรักที่ท่านนั้นเคยมีในรูปแบบไหนนะคะ อย่าเอามันมาโยงใส่กันกับชีวิตคู่ของคุณ การที่เราจำเรื่องราวที่มันไม่ดีบางเรื่อง หรือว่าการที่มีทัศนคติที่ไม่ดีกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะทำให้คุณนั้นเกิดปัญหาในเรื่องของความรักด้วยทัศนคติที่ยังคงยึดติดเรื่องนั้นอยู่นะคะ ใครที่มีปมอะไรในใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือว่าเรื่องราวที่เราไม่ชอบคุณพ่อคุณแม่ที่มีความรักให้กันในรูปแบบไหนนะคะ อาจจะต้อง เรียกได้ว่าไปขอขมาท่านนะคะ หรือว่าให้อภัยในเรื่องราวต่างๆที่ท่านได้ทำลงไปเกี่ยวกับคุณในช่วงเวลาเด็กๆ โดยที่คุณนั้นก็ยังเป็นเด็กมากจนเกินกว่าที่จะเรียนรู้การเข้าใจเหตุและผลในช่วงเวลานั้นได้อะค่ะ การให้อภัย คุณพ่อคุณแม่ในทุกเรื่องที่ยังยึดติดกันเอาไว้อยู่ มันจะทำให้ความรักของคุณกลับมาเป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่เปิดเผย แล้วก็จริงใจให้กันและกันมากขึ้น และจะทำให้โซลเมทกับคุณนั้นมีพลังงานที่สื่อสารกันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และยังไงก็ตามมันก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นคำ guideline เพื่อเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้ไม่มากก็น้อย แล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เสมอ จะอยู่เป็นกัลยาณมิตรที่ guideline อยู่ตรงนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่ 4 สำหรับ pick a card ในหัวข้อ โซลเมท ของคุณนะคะ เราจะมาดูกันนะว่าอุปนิสัยใจคอของคนที่จะมาเป็น โซลเมท ของคุณในเร็วๆนี้นั้น เขาเป็นคนยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ โซลเมท ของคุณเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนอบอุ่นนะคะ เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนที่ทำงานหรือว่าอาจจะดูแลคนรอบข้าง คนในครอบครัว แล้วก็ทำงานที่ค่อนข้างจะใช้เรื่องของภาษา อาจจะเป็นการทำงานต่างชาติต่างภาษา หรือว่าเป็นคนต่างชาติเลยก็ได้นะสำหรับคนกองนี้ และเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะซีเรียสนะคะ อาจจะจริงจังกับเรื่องราวของกรรมดีกรรมชั่วจริยธรรม การทำถูกต้องตามหลักประเพณี ความยึดติดยึดมั่นถือมั่นค่อนข้างจะเยอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ซีเรียสง่ายกับเรื่องราวต่างๆนะคะ เป็นคนคิดเยอะวิตกกังวลนู่นนี่นั่น บางทีก็วางแผนเอาไว้108แล้วก็แบบไม่รู้จะลงมือทำอะไรก่อนดีนะคะ มัวแต่นั่งคิดอยู่มันก็เลยเกิดความเครียดได้ง่ายๆนะคะ ส่วนในเรื่องราวของคุณกับเขานั้นเจอกันหรือยังนะคะ จากพลังงานไพ่เนี่ยดูแล้วเหมือนกับว่ามีเรื่องราวที่ได้เข้ามาเจอกันแล้วนะ และคุณกับเขาก็อาจจะเคยเรียกได้ว่าเคยอยู่ในช่วงเวลาของการจีบหรือว่าช่วงเวลาของการมีกันและกัน แต่มันก็ยังมีปัญหาที่มันอึดอัดใจอยู่อะค่ะ เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแล้วดูดีมีตัวเลือกเยอะอาจจะเป็นพลังงานฝ่ายเขามากกว่านะคะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนเขามีตัวเลือกเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ มีความแบบเป็นผู้ใหญ่ เป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าเป็นคนที่ทำงาน ทำธุรกิจทำอะไรที่มันค่อนข้างจะเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่คู่ควรหรือว่าอาจจะเชื่อใจเขาไม่ได้นะคะ มันก็เลยเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ว่าคุณไม่ได้เชื่อมั่นในเรื่องของความรักกับคู่ของคุณ ไม่ได้เชื่อว่าเขาเป็นโซลเมทของคุณจริงๆ และเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา มันก็เลยมีแต่ความอึดอัดใจ ความไม่เข้าใจ ความกังวลใจ หรือแม้แต่บางคนที่แอบชอบเขาอยู่แต่ก็ไม่กล้าเปิดเผยใจ เพราะว่ากลัวว่าการที่จะเผยใจให้กับคนคนนี้คุณอาจจะดีไม่พอสำหรับเขาหรือเปล่านะคะ ในไพ่ก็ขึ้นว่าขอให้คุณนั้นเชื่อมั่นในตัวของคู่ของคุณนะคะ เชื่อว่าโซลเมทนั้นคือพลังงานที่ดึงดูดกันเข้ามา และเชื่อว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณได้จริงๆ เชื่อว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่คู่ควรที่จะได้รับความรักนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองให้เยอะเข้าไว้ค่ะ เชื่อมั่นในความเป็นไปได้ของพลังงานโซลเมทนะคะ และถ้าหากคุณปลดล็อกในเรื่องของความกังวลใจ ความระแวงใจตรงนี้ไปได้อะค่ะ คุณกับเขาถึงจะได้ใช้ชีวิตคู่อย่างราบรื่นในฐานะโซลเมทจริงๆนะคะ เพราะงั้นขอให้ปลดล็อกในเรื่องของความลังเลใจความสงสัย ความกลัวว่าตัวเองนั้นจะไม่คู่ควร ความกลัวว่าเขานั้นจะไม่ใช่คนที่จะรักคุณอย่างจริงใจนะคะ เพราะว่าพลังงานโซลเมทมันคือรักแท้ค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตามก็จะเป็นรักที่ใช่นะคะ สำหรับคนที่ใช่ยังไงก็จะอยู่กับเรา แต่ถ้าหากเขาไม่ใช่สักวันเขาก็ไปอยู่ดี เพราะงั้นขอให้มั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ ว่าความรักทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั้น มันจะเป็นสิ่งที่คุณนั้นคู่ควรเสมอ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของการที่ได้อยู่ร่วมกันนะคะ ขอให้เชื่อมั่น มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในคู่ของคุณ และเชื่อว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริงนะคะ เมื่อปลดล็อกตรงนี้ได้แล้วเนี่ย คุณก็จะได้เจอกับโซลเมท และก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกับโซลเมทได้อย่าง เรียกได้ว่ามีเคมีที่ดึงดูดต่อกันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และยังไงก็ตามมันเป็นการดูดวงโดยรวมหวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะ ใครที่ต้องการจะคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาก็สามารถคุยกับแม่หมอได้เช่นกันนะคะ คือเรา ทำคลิป pick a card เพื่อ guideline ตรงนี้อยู่เสมอ ยังไงก็ตามอย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังและก็สวัสดีค่ะ